หยุดส่งแอปเถื่อนมา 1 เดือนแล้วนะครับ ก็ยังมีโทรมาอยู่นะฮะโทรไปถึงคนรอบข้างด้วยนะฮะจะไปทางไหนต่อดีนะครับนะฮะอยู่ที่เดิมครับ ไม่ต้องกลัวครับ ปล่อยมันนะคุณพี่อ่ะหยุดจ่ายมาเดือนหนึ่งแล้วอ่ะนะครับ รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับ การหยุดจ่ายนะฮะ ก็ไม่ต้องมีหนี้สินเพิ่ม ไม่ต้องแบบ เดือดร้อนอ่ะนะไปบากหน้าหายืมเงินคนอื่น เพื่อมาจ่ายพวกแอปเถื่อนอีกนะครับ คุณพี่อยู่ที่เดิมนะฮะไม่ต้องกลัวครับนะถึงแม้ว่าจะโทรหาคนรอบข้างเนี่ย เราก็ยังพอที่จะอธิบายพูดคุยกับเขาได้นะฮะถึงแม้ว่าบางคนจะเข้าใจ บ้างหรือไม่เข้าใจนะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะ ปล่อยก่อน ปล่อยก่อนครับนะฮะลองคิดดูนะครับ1เดือนที่คุณพี่ไม่ได้จ่ายพวกมันเนี่ยกี่บาทนะผมก็ไม่รู้นะว่าแอปอะไรนะครับ กี่บาทล่ะ ถ้าจ่ายแล้วมันกี่บาทล่ะ ต้องไปยืมคนอื่นอีกไหมอ่ะแล้วเงินเดือนเราออกมาเนี่ย จะไหวไหมอ่ะกับค่าใช้จ่ายนะครับในอนาคต หยุดจ่ายแบบนี้ดีแล้วครับนะถึงแม้ว่า บางแอปนะครับจะประจานเรานะครับ มันก็ได้แค่นั้นครับนะคนไทยลืมง่ายนะไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ ส่วนมากอ่ะหลายๆคนก็สอบถามนะว่าแอปนี้ประจานหรือเปล่านะครับนายุทธก็แจ้งไปแล้วนะครับว่าแอปนี้นะครับมีการประจาน แต่ว่าไม่ได้โดนทุกคนนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีบางคนที่โดนประจานนะครับ มันก็ได้แค่นั้น ได้แค่นั้นครับนะฮะประจานส่วนมากก็เอารูปภาพมาตัดต่อนะฮะแล้วก็ไปคอมเมนต์นะฮะใต้โพสต์ใต้คลิปวิดีโอคนอื่นนะที่เป็นเพื่อนเราในโลกโซเชียลนะครับก็ถ้ามีใครติดต่อมาหาเราเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยทำไมมันทำแบบนี้เนี่ยแล้วเราเดือดร้อนอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะเอารูปภาพของเพื่อนเราเนี่ยไปตัดต่อรวมกับเรานะฮะ ให้ลบ ให้บล็อกออก เพราะว่าพวกนี้มันเป็นเฟซอวตารนะเป็นเฟซอวตารนะครับนะฮะก็ไม่ต้องกลัวมันหรอกครับ คือที่สุดแล้วอ่ะเราก็ต้องหยุดจ่ายอยู่ดีนะฮะ ถ้าเรายังจ่ายอยู่ มันไม่จบไม่สิ้นนะฮะไม่จบครับนะบางคนจ่ายอยู่แบบนั้นอ่ะเป็นเดือนอ่ะ เป็นแสนนะครับหลักแสนนะฮะบางท่านก็มีโอนเข้ามาเองนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับถ้ามีการโอนเข้ามาเองอีก ไม่ต้องจ่ายแล้วครับ เก็บไว้ใช้เลยนะเอาเงินพวกนี้ไปใช้ประโยชน์นะฮะในครอบครัวเราดีกว่า นะฮะหยุดจ่ายได้เลยครับ ของครอบครัวเราเนี่ยมันสำคัญนะฮะสถาบันครอบครัวนะฮะ คือบางท่านอ่ะผมเข้าใจนะครับก็ บางคนไม่เข้าใจในครอบครัวก็มี แต่ทำไงได้อ่ะ มันก็ต้องหยุดจ่ายอยู่ดีแล้วสักวันหนึ่งนะครับครอบครัวเราจะเข้าใจเราเองนะฮะหลายๆท่านนะครับที่ผ่านจุดนี้มาโอ้โหมาเป็นเดือนแล้วฮะมาเป็นปีแล้วครับนะเขาก็ยังคงเข้ามาคอมเมนต์นะฮะเข้ามาช่วยนะฮะในช่องผมนะครับนี่แหละมันคือประสบการณ์ตรงนะครับ ช่องผมไม่มีหน้าม้านะครับมีแต่ของจริง เขาผ่านได้อะทำไมเราจะผ่านไม่ได้อะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเดือน2เดือนก็ต้องทนให้ได้ครับ นะต้องไหวฮะ ผมยังไงก็ผมก็ไม่ยอมหรอกนะครับให้ประชาชนคนไทยมาจ่ายอยู่แบบนี้นะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนจะไม่สนใจก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่า ตัวเราเองนะครับต้องช่วยเหลือกันเองนะฮะคนไทยเรานะครับ หยุดจ่ายนะครับนะพวกแอปเถื่อนนะยุทธก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะยุทธก็จะพยายามมาไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อเตือนสตินะครับของคนไทยเราเนี่ยเจอกันเยอะ สถิติที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โหติดตามผมแบบ วันละร้อยกว่าร้อยกว่าทุกวันนะฮะมีคนใหม่เข้ามาเจอเนี่ยเข้ามาคุยในไลฟ์สดเนี่ยทุกวันนะฮะพอถามปุ๊บว่าใครเป็นคนใหม่มั่ง รายงานตัวกันเต็มเลยนะฮะก็นี่แหละครับนะฮะผลของการที่ แอปเถื่อนพวกนี้นะครับระบาดหนักในประเทศไทยนะครับ ใครที่มองว่าหรือว่าดราม่านะครับว่าผมชวนบิดอย่างงู้นอย่างนี้ไปกู้เขามาเนี่ยนะฮะแล้วทำไมไม่ยอมจ่ายเขาจ่ายแล้วครับ แต่ทีนี้มันเกินไปนะฮะมันเวอร์เกินดอกเบี้ยมันสูงเกินแล้วไปแฮ็กเบอร์มือถือเขาอีก ไปโทรหาชาวบ้านชาวบ้านเขาอีกเอาเดือดร้อนไปอีกนี่หรือ แอปที่ถูกกฎหมายมันไม่ใช่ครับนะฮะ บิดไปเลยนะคุณไม่ต้องกลัวหรอก